สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family ค่ะ
กินหอดกันแห้ง
อ่า ตอนนี้พาแม่มาหาลูกชายแล้ว พ่อพลบอกว่าคิดฮอดกันแห้งค่ะ <laughs> คิดฮอดลูกชายแห้ง หายกันบ่ได้คิดฮอดกันแห้งค่ะ ก็พาลูกชายมาล้างฝ่าเท้าดูแผลเฉยๆคุณแม่เอ้ย เอาเอาคิดถึงกันคิดถึงกัน เออ
ว่าแน่ก็บ่ได้เด้นี่มือยอมเลย
ถูโตให้น้ำเน่ ให้กินน้ำก่อน อากาศร้อนให้กินน้ำก่อนจ้า โอ้ อันนี้คือ คิดถึงลูกชายนะคะ แม่แม่จ๋าอย่างนี้นะคะ อาการอย่างนี้คือคิดถึงลูกชาย บอกว่าแม่คิดถึงลูกชายมาก เอาอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนมันอากาศร้อน เออหูอยู่ดอกว่าคิดฮอดลูกชายนั่น
เนาะ นี่มีใครใครก็เอาไปแต่ว่าเก่าเนี่ยก็มี
<laughs> ลูกชายก็ดื้อ รู้อยู่หรอกคุณแม่ว่าคิดฮอดลูกชาย ลูกชายก็เวลาเล่นก็ ไม่
ไม่ได้ห่วงเก็บเลย
เออ ไม่ห่วงเจ็บนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแป๊บนึงอาบน้ำก่อนร้อง ไปไหน
อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน
แน่จะน่าสิ
ส่งเสียงไม่หยุดนะคะ ส่งเสียงตลอด อาบน้ำ อาบน้ำ อากาศร้อนค่ะ น้องว่าอาบแล้ว
ไปไหนเยอะ
ถอยมา ถอยมา จะไปไหนลูกอยู่นี่นี่แม่
เวลานั่งกับ
เวลานั้นคิดฮอดลูกชายได้มาแล้ว กลับคืนมา
มาเลย ไปถูบ่
ไปถูน่ะ เอาพอพลไปฉีดไปฉีดใส่ให้ถู
ไปไหนไปไหนเนี่ยถูมาถูมาถูมาถูพี่นี่แหม
อยากถูต้นนั้นนะถูหัว พอดีเลยมีเสาหน้าบ้านไว้ให้ถูนะ โอ้ย โดนสายไฟเด้อข้างบนเด้อ เออเออถูเลยเต็มที่เลยคุณแม่ เต็มที่เลยนะคะ คุณแม่คันค่ะ คันค่ะ คุณแม่ โอ้ย จะโดนไอ้หลอดไฟบ่นั่น ถอยมาแล้ว
มาแล้วพี่ก็ได้แล้วลุงเอ้ยนี่
นะลุงมาเสานี้มา อยากถูเสานั่น อืม เอายังไง อ่ะถูให้มัน ให้มันหายคันเลยคุณแม่ เออ ถูให้มันหายคันเอา ท่าไหน
ว่าไปสิ
ถู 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 ถู
ถอยถอยมาที่หน้าเด้
อ่ะถู ถูหัว ถูหัว เออ โอ้โห คันค่ะ คุณแม่ ถูแล้วมีแห้งเลยบัดนี้ เออ ฉีดหัวหน่อยนี่ กำลังถูอยู่นี่ อากาศมันร้อนเนาะคุณแม่เนาะ อากาศร้อนนะถูหน่อย
ถอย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 
ถอยถอยถอยไปหาพ่อพล ถอยไป ถอยไป ถอยไป
เย็นมา
หมุนหมุน
หมุนมา
โห น้องมาอึอีกแล้วแล้วนะ อืม เออ ถูเสากลางนั่นก็ได้ตัว จักสิถูเสาใด มีให้เลือกสามเสาถูเลย อ่า ถูเลย ถูเสาไหน แต่น้องวารู้สึกว่าจะจองเสากลาง ถอยมาที่พื้นวะ
มา
มา มา ถอยมาเร็ว นี่มาเสานี่อ่ะ ดึงมา เออ นี่มาเสานี่
เฮ้ย เอา
อืม
เอา
ถู ถู เออ ถูเสานั้นแหละ อยู่เสาไหนก็บดี ถอย ถอย อืม เออ ถูเสานี้อ่ะ ไต่ทองไหม เลาะนมไหมพ่อพล โอ้คือสิคันเนาะหัวเนาะคันคันค่ะ เออถูออกเออคันคันคัน เออ ถูเออถูนั่นแหละคันคันหัว เย็นสดชื่นเลย ได้อาบน้ำแต่เช้าเย็นสดชื่นเลย
ลูกขอกระมวลเนี่ย
ลูกไส้ก็ สนุกสุดเหวี่ยง <laughs>
ครอบครัวอบอุ่นเนาะ
โอ้โหโอ้
ตอนนี้สงกรานต์วะ ไปไหนเจ๊ เจ๊จะไปอย่างเดียวนะที่เจอลูกเลยจะไปอย่างเดียวเลยนะ
เอาไปเถอะ ปล่อยเลยปล่อยเลยจะไปไหนลูกอยู่นี่นะ ถ้าไปก็ให้ไปเลย
เออ เวลานั้นเราอยากหาทางแต่หายกัน
เออไปสิไปสิลูกไม่ไปจะไปด้วยไหมนะ
ยัง ไปเลยน้องไป
ฮะ จะไปไหมลูกไม่ไปอ่ะ
อ่ะขโมยหญ้าป่ะน่ะ ฮะขโมยหญ้าเหรอ ยังไม่ได้เกี่ยวเลยมา นี่ น่า ไปหลังเลยเดี๋ยวไปหนึ่งกลุ่มแม่ก่อน
โอ้โอ้โอ้อยากไปกับแม่ ให้แม่ไปก่อนให้แม่ไปก่อน ให้แม่ไปก่อนหนูไปล้าง เอาอยากไปอยากไปพร้อมค่ะอยากไปพร้อม หนูอยากไปพร้อมแม่อ่ะ อ้าวแม่ไปแล้ว หนูอยากไปพร้อมแม่ เออเออเออแม่ไม่รอ <laughs> อุ้ยแม่ไม่รอเป็นอย่างนี้เลย อ่าให้แม่ไปก่อนให้แม่ไปก่อน <laughs> ให้แม่ไปก่อนแล้วค่อยกลับมาเอา นู่นค่ะแม่ไปแล้ว เอาทางนี้ก็โวยวายอยากไปพร้อมแม่บัดนี้เออ อยากไปพร้อมแม่นะเออ เออเออ เอ้ย <laughs> เอ้ย เอ้ย หน้าหน้าหน้าปะปะเลยปะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยปะ ปะนั่นนั่นได้อะไรไปเล่นแล้วทีนี้ โอ้ยบาย ตอนนี้ก็พา น้องวาเลนไทน์มาหาแม่แล้วนะคะ โวยวายหลังจากที่โวยวาย พามาหาแม่แล้ว มาอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ หนูคิดถึงแม่มากเลยนะโวยวายใหญ่เลยนะลูกนะ โวยวายใหญ่เลย เด็กน้อย เด็กน้อยโวยวายเก่งมาก เป็นยังไง มาอยู่ใกล้แม่แล้วเป็นยังไงทีนี้ ยกซ้าย ยกขวา ยกซ้าย ยกขวานะครับ คุณแม่ก็คิดถึงลูกมาก นะคุณแม่นะ คิดถึงลูกชายมากเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ น้องวาเลนไทน์สายโยกจ้า ดูค่ะ โยกซ้ายโยกขวานะคะ อันนี้พ่อแม่ลูกนะคะ นู่นพ่ออยู่นู่น สายตาจ้องมองกันพ่อแม่ลูก เอาคุณแม่อยู่บนอยู่ที่เท้าก็มีนี้ไม่เอา เอาอยากเอาต้นนั้นอะ เอาเอาให้มันได้ ได้บ่ ก็อยู่ที่ขาก็มี คุณแม่เอ๋ย ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ